ติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ
คนอย่างฉันน่ะหาที่นั่งก็ว่าลำบากแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีที่ยืนในสังคมอีก เฮ้ย นั่นป๋าฉันนี่ มาวิ่งออกกำลังกายอะไรตอนนี้เนี่ย
คุณคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เอ้าวิ่งหนีนักข่าวนี่นะ ความฝันของป้าที่อยากให้มีดารามากินที่ร้านคงจบสิ้นแล้ว
อืม ใจเย็นๆก่อนโยมหมี เดี๋ยวอาตมาจะลองคิดดูว่าเราจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงดี
ซุปเปอร์อย่าเกาสิ ดูสิเป็นแผลใหญ่แล้วเนี่ย
อืม อืม คิดออกแล้ว ที่จริงเรื่องมันนิดเดียว เหมือนแผลที่นิดเดียว แทนที่จะรักษากลับไปเกาจนมันลามใหญ่โต ถ้าไม่มีใครไปขยายมันก็ไม่มีเรื่องแล้ว
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ขอเวลาให้อาตมาคืนนึง
อืม
แล้วพรุ่งนี้โยมหมีพาเพื่อนๆมาเจอกันที่นี่นะ
ได้
อืม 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 หลักสำคัญคือผิดตรงไหนให้เริ่มตรงนั้น ในเมื่อปัญหาเกิดจากโซเชียล เราก็ต้องแก้กันที่โซเชียล
ให้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเหรอ
ฮะ
จะดีเหรอมะลิ
คนเรานี่ก็แปลก ชอบอ่านโซเชียล ใครเขียนอะไรก็เชื่อตามไปหมด อยากรู้อยากเห็นแต่ไม่อยากรู้ความจริง เพราะฉะนั้นเราจะช่วยกันทำเพลง ทำ MV แล้วเอาลงโซเชียล เพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติของคนที่เชื่อโซเชียลง่ายๆ เชื่อโดยไม่ไตร่ตรอง
ทำเป็นเหรอเณรสติมา
อยากทำอะไรเป็นในอินเทอร์เน็ตก็มีบอกหมดแหละ
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะขวนขวายหรือเปล่า
อืมอืม
กล้องพร้อม เพลงมา
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ